พร้อมแล้ว
ค่ะ
รองนายกเหล่ากาชาด นะครับทั้งสี่ท่านก็พร้อมแล้วท่านปลัดจังหวัดในฐานะเลขานุชาตินะครับทั้งสี่ท่านด้านบนเวทีครับ
ท่านรอง ค่ะ
ท่านปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับด้านบนเวทีครับแล้วก็รองนายกเหล่ากาชาดทั้งสี่ท่าน อ่าผู้ช่วย นะครับ แล้วก็ท่านรองนายกเหล่ากาชาดทั้ง
กันนะครับรวมทั้งพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านในอำเภอนะครับที่มาในวันนี้ทุกท่านนะครับ
การจังหวัดครับรวมน้ำใจนะครับ อ่าท่านนายกก็รับมอบไว้
ค่ะ
นะครับ
ขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะ
อ่า
และคิวต่อไปนะคะยังท่านผู้ว่ายังเป็นท่านผู้ว่าอยู่นะคะเย็นใหญ่ๆนะคะ
อ่า ครับ
หกจุดสี่ คิวนะคะ
อีกหนึ่งหลังเช่นเดียวกันครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณเป็นอย่าง
สดนะครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับอันนี้ท่านมอบร่วมกันนะครับในนามของทีมการปกครองจังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัดนะคะท่านรองนายกเหล่ากาชาดนะคะท่านผู้ช่วยนายกเหล่ากาชาดนะคะแล้วก็ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะทุกท่านนะคะที่มาร่วมนะคะรวมน้ำใจนะคะให้กับกาชาด
บนเวทีนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
อ่าเดี๋ยวขอขอ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอเสียงตบมือดังๆกับทาง
ใช่ค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะเพราะว่าท่านก็จะดูแลเรื่องความปลอดภัยให้เราด้วยนะคะภายในงาน
อ่า ใช่ครับอ่าในงานนี้
ค่ะขอบพระคุณ
อ่าลำดับต่อไปเลยครับ
ขอเรียนเชิญท่านเตชิตทรงบุญศาสตร์นะคะท่านในอำเภอกำมะลาไสย
มอบเป็นเงินสดนะครับ
เงินสดค่ะ จำนวน สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอันนี้ท่านท่านท่านป้องกันครับรู้สึกเวทีเราเล็กเกินไปแล้วครับ
เพราะเมื่อวานที่เราจัดนี่คือถือว่าใหญ่อยู่นะ
<laughs> อ้าวหมื่นบาทครับขอเสียงตบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งครับ อ้าวตามไปด้วยครับ ครับโอ้ขอบพระคุณนะครับ ครับ
สำนักงานกกตจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ กราบเรียนเชิญค่ะ
ลำดับต่อไป คุณแม่อรนุชนะครับเป็นเงินสด ห้าพัน บาทครับขอขอบพระคุณนะครับ
ห้าพันบาทค่ะขอบพระคุณค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับจะเป็น
สำนักงานกกตประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
อ่า อ่า สำนักงานการเลือกตั้งนะครับ เป็นเงินสดนะครับ ห้าพัน บาทครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะท่านนายกนะคะ ค่ะ งานนะคะวันนี้นำน้ำใจมามอบให้จำนวน สามหมื่น
สามหมื่นบาทครับไม่ใช่แค่นี้นะครับอันนี้อันนี้น้ำใจที่รวม
บาทค่ะ ค่ะยังมีอีก
เงินสดนะครับ หนึ่งหมื่นบาทครับขอ
ค่ะ ความสวยงามของคุณแม่
นะครับท่านสุเทพใจวัฒน์นะครับ
ใช่ค่ะ
นายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับท่าน
ค่ะ
ปลัดอาวุโสนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขนะคะท่านนายแพทย์สมนะคะวันนี้นำน้ำใจมามอบให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นเงินสดจำนวนหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
หนึ่งหมื่นบาทครับอ้าวนี่ครับกลุ่มห้าหนึ่งหมื่นครับ
ค่ะ
ไม่มีวันนาย แม้เธอจะผ่านชายร้อยเขาคงจะเดินเมินหนีถ้าใครไหนเล่า เขาคราบโลกี
ครับไปยืนยืนรับด้านบนครับ
นำเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ นำมาหลายรายการเช่นกัน
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเป็นผู้ว่าใหม่ป้ายแดงนะครับอาจจะพูดยังไม่เก่งนะครับแต่ก็ขอทำงานอย่างเต็มที่นะครับกับทีมงานทางผู้บริหารนะครับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่านนายกเหล่ากาชาดท่านรองนายกนะครับท่านผู้ช่วยนะครับนายกเหล่ากาชาดท่านปลัดจังหวัดกับหัวหน้าส่วนราชการนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนที่ท่านมาวันนี้ทุกท่านนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ขอเปิดวันรวมน้ำใจนะครับสู่กาชาดของเราประจำวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกร่วมกับทุกท่านนะครับขอให้ในโอกาสขึ้นปีใหม่นี้นะครับก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงปีใหม่นะครับผมก็อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่ทุกท่านเคารพนับถือนะครับโดยเฉพาะหลวงพ่อ องค์ดำชุ่มเย็นนะครับได้โปรดประทานพรให้ทุกท่านพร้อมครอบครัวและบริวารนะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญประกอบด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติสุขภาพแข็งแรงสุดท้ายก็คือร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ครับขอเสียงตบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งครับอ่า